คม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 
ถึงแม้จะถูกพักราชการไม่มีเงินเดือนแปดหมื่นแล้วก็ถูกปลดถึงถูกถอดยศ เราก็ภูมิใจ
สิบสาม พฤษภา ศัทธา อาลัย เสธ.แดง ครบรอบ สาม ปีของการต่อสู้ ครบรอบ สาม ปีของการสูญเสีย ครบรอบ สาม ปีของวีรกรรม วีรกรรมแห่งทหารกล้า ชื่อว่า เสธ.แดง พลตรี ดร.ขัตติยะ สวัสดิผล อย่าลืมร่วมกันรำลึกเหตุการณ์ 13 พฤษภา บริเวณสวนลุมพิณี ศาลาแดง สิบหกนาฬิกา พร้อมเพรียงกัน วันจันทร์ที่ สิบสาม พฤษภา
แล้วก็
ศัทธา อาลัย เสธ.แดง
ถึงแม้จะถูกพักราชการไม่มีเงินเดือนแปดหมื่นแล้วก็ถูกปลดถึงถูกถอดยศ เราก็ภูมิใจ
คมเสแดงแทง